สวัสดีครับพบกับสอยอสวนม่วงเหมือนเดิมครับ วันนี้เราก็จะมาพบกับอีขาวเหนียวซับเหมือนเดิมครับ
<laughs> ของแท้ครับ
เราก็จะมารีวิวคร่าวๆนะครับ สเต็ปเครื่องอะไรใช้ยางอะไร
ครับผม
แล้วก็ท่อเป็นเท่าไหร่ แล้วก็มายางแล้วก็จะใช้สองสองห้าครับ ทับสิบเจ็ดครับ
สองสองห้านะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ
อ่าครับ แล้วก็จานแล้วจานเจาะไล่เบาทั่วไปครับ ปั๊มก็เป็นปั๊มเดิมครับท่าน
โอ้โห ครับผม
แล้วก็โช้คเราก็จะจะโหลดหนึ่งนิ้วนะครับท่าน
แล้ว ครับผมนี่ครับ โหลดหนึ่งนิ้วนะฮะ
ใช่ครับ
นี่นะครับ
แล้วก็จะมาไล่มาเรื่อยๆครับ แล้วก็จะมาสเต็ป
ล้อของอะไรครับเนี่ย ล้อของอะไรครับ
ล้อของบันไซครับ
บันไซนะฮะ
ทั่วไปครับท่าน
ขอบเท่าไหร่ครับ ขอบเท่าไหร่
ขอบ หนึ่งจุดสอง ครับล้อหน้า หนึ่งจุดสอง
ขอบโอ้นะครับ
ครับ แล้วก็จะมารีวิวเครื่องต่อเลยครับ เรือนเราจะใช้เรือน สองร้อยห้าสิบ ครับ
โอ้
ซี อาร์ เอฟ ครับ
นี่นะครับ เห็นไหมครับ ทุกคนเห็นไหม นี่นะฮะ
เครื่องแล้วก็สเต็ปทั่วไปครับ เดิมแคมครับ
เดิมแคมนะฮะดูเดิมแคมนะฮะ
เดิมแคมครับ เดิมแคมครับ
มีประเก็นนะฮะ
เดิมแคมแต่มีประเก็นครับ
ดูดูคอท่อผมก็ไม่เชื่อแล้วครับเดิมแคมนะฮะ
ครับ
ดู
สเต็ปท่อแล้ว สามสองสามห้าสี่สิบครับสี่ห้าห้าสิบครับท่าน
โอ้โห ของแท้ครับ
ใช่ครับ
แคมท่อผมว่าไม่ใช่แล้วนะฮะ
ใช่ครับ <laughs> ท่อของ
โอ้โหท่อของอะไรนะฮะ
ที บี ดี ครับ
ที บี ดี นะครับ
ใช่ครับ
ดูปากท่อก่อนนะฮะทุกคน โคตรใหญ่
เดิม
บังลำควายอะครับ
เดิมแคมครับท่าน
ครับผม
แล้วว่าจะมาโช้คกันครับโช้คเราจะใช้
<laughs> โชค โชคของอะไรครับ
เอส พี เอ็น ทั่วไปครับท่าน
โอ้ ความสูงของโชคแล้วครับ
ส่วน สามร้อยมิลครับท่าน
สามร้อยมิลนะครับทรงประมาณนี้นะ
ใช่ครับ ประมาณนี้ครับ
แล้ว
สุดหลังเราก็ จะเป็นยางหกสิบทับร้อยครับ
นี่นะครับ หกสิบทับร้อยเห็นไหม
ครับ
นี่นะครับ
ขอบก็เราจะเป็นขอบ หนึ่งจุดสี่ นะครับท่าน
หนึ่งจุดสี่นะครับ
ใช่ครับ ทั่วไปครับท่าน
แล้วไงต่อ
แล้วเราจะมาฝั่งนี้ครับ
ไปไหนต่อครับ สเตอร์บอกได้ไหมครับ สเตอร์
สเตอร์บอกไม่ได้ครับ
สเตอร์นี่คือบอกไม่ได้หมก
ใช่ครับ เดิมแคมครับท่าน
โอ้โหเดิมแคม
ใช่ครับ
ผมว่าไม่ใช่เดิมแคมนะฮะคันนี้นะ
ใช่ครับ แล้วก็จะมาที่วัดปั๊มติ๊กนะครับ
ที่วัดปั๊มติ๊กนะครับ วัดพวกแรงดันปั๊มติ๊กนะครับ
ใช่ครับ ส่วนปั๊มติ๊กเราจะใช้เป็นเก้าบาร์ครับท่าน
โอ้เก้าบาร์มันเกินไปไหมครับ <laughs> โอ้โหผมว่า
เดิมแคมครับท่าน
โอ้ไม่ใช่แล้วครับ เดิมแคม นี่คือสายอะไรครับเนี่ย
สายเจาะทั่วไปครับระบายความร้อนครับท่าน
สาย โอ้โห นี่คือกระสูบนี่คืออะไรครับ เจาะอะไรเนี่ย
เสื้อสูบเราจะเป็น เหมือนร้อยยี่สิบห้าครับท่านกดสะพาน้โซ่ไว้ครับ
โอ โอ้
กันไว้ครับท่าน
กันโซตกใช่ไหมครับ
ใช่ครับท่าน
โอ้โห
แล้วก็นี่ครับ คนทำเครื่องจัดทรงครับ
ช่างนุ ช่างนุสกลนครนะครับ
ครับขายบ้างลำควายครับท่าน
ขายบางลำควายครับ
ครับท่าน
ทรงประมาณไหนครับ ทรง
ทรงก็ประ
เดี๋ยวนะครับ
ทรงก็ประมาณนี้ครับวัยรุ่นตลอครับท่าน
นี่นะครับ ทรงตลอประมาณนี้เลย ป้ายทะเบียน
ป้ายทะเบียนก็จะเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับท่าน
โอ้โหถ้าเห็นคันนี้นี่คือห้ามหวดใส่เลยนะครับ
โอ้หวดได้ครับ เดิมแคมครับท่าน
เฮ้ย ไม่ใช่เดิมแคมแล้วผมดูท่อก็รู้แล้วโอ้โห
เดิมแคมครับ โอ้ท่อเดิมแคมครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับท่าน
เดี๋ยวผม ขอฟังเสียงได้ไหมครับ
ได้ครับท่าน
เดี๋ยวขอสตาร์ทให้ผมฟังหน่อยนะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวผมจะฟังเดินเบาก่อน นี่นะฮะ ฟังเสียงนะครับเสียงอย่างโหดอะแคมท่อผมว่าไม่ใช่แล้ว ดูครับดูคอท่อก่อนแคมท่ออะไม่ใช่แล้วเนี่ย คอท่อห้าสิบมันไม่ใช่แคมท่อแล้ว ดูนะฮะฟังเสียงนะฮะ นี่นะ พี่ครับขอขอเบิ้ลนิดนึงได้ไหม
ได้ครับเซิร์ฟเซิร์ฟนะครับท่าน
เสริมนะฮะ พอพี่ ลั่นเกินครับ โอ้โหของจริงครับพี่
ครับผมประมาณนี้ครับท่าน
โอ้โหประมาณนี้นะครับ
ได้ครับ
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยววันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ
ครับท่าน